วันนี้เป็นวันที่ 13 มีนาคมพุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 4 ปีขาน หลวงพ่อลงมากรุงเทพคราวนี้ลงมา 3-4 วันลูกหลาน ลงมาตั้งแต่วันที่ 10 นะเย็นวันที่ 10 11 12 13 14 วันพรุ่งนี้จะกลับแล้วลูกหลาน บิณฑบาตชั้นเช้าแล้วก็จะคงจะทางกลับบ่ายโมง เครื่องขึ้นบ่ายโมง แล้วก็วันนี้ จะมีการ แจกพระเหรียญกล้าหาญนะลูกหลานนะ แต่เมื่อวานนี้ก็แจกไป แจกเมื่อวันที่ 5 นะ วันที่ 5 มีนา 65 แต่วันนี้จะแจกวันที่ 30 มกรา65 ทำไมหลวงพ่อจึงแจกที่หลังพระที่หลังมันมากกว่าที่แรกนะที่แรกพระไม่มาก วันนี้แต่คิดว่าน่าจะครบกันได้นะ น่าจะทั่วถึงกันได้วันที่ 30 มกรา เป็นวันที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนเต้าบนพระเจดีย์ทูลกระหม่อมเสด็จนะลูกหลานนะ แล้วก็มีการ งานใหญ่เหมือนกันงานรับเสด็จ แล้วก็ แจกของที่ระลึก วันที่ 30 มกราคม 65 แต่วันที่ 5 มีนา เป็นวันสมโภชใหญ่ใช่ไหม มีนาสมโภชใหญ่ เพิ่งเจ็ดไปนั่นแหละเมื่อวานก็แจกสิ่งของแจกของที่ระลึกคือเหรียญหลวงตาลูกหลาน แต่การแจกเหรียญหลวงตาเนี่ยไม่ใช่ว่า หลวงพ่อเองเป็นคน จัดแต่หลวงพ่อไม่เคยเลยลูกหลานนะไม่เคยหล่อเหรียญรูปหลวงตา เพราะข่าวนี้เป็นข่าวที่ ฉลอง สมโภชที่ยิ่งใหญ่คือเจดีย์หลวงตา เราก็ควรจะทำของที่ระลึกหลวงพ่อคิดได้เพียงแค่นั้นนะลูกหลานนะ จากนั้นก็ให้ ศรัทธาญาติโยมทางกรุงเทพนะ เขาบอกว่าท่านอาจารย์มีของที่ระลึกหรือยังยังแหละวะ แล้วทางนั้นผมขอจัดถวายได้ไม่ได้ นั่นก็เลยญาติโยมเลยถวาย มาทั้งสองชุดนั่นนะเพราะนั้นหลวงพ่อเอง จัดในคราวนี้ก็คือมอบให้เป็นที่ระลึกอยู่ในกระเป๋าอยู่ในคอของลูกหลาน ก็จะนึกระลึกถึงองค์หลวงตานานเท่านาน เพราะว่า หลวงตาเองหลวงตาก็ไม่เคยทำเหรียญนี่เหมือนกันนะลูกหลานนะ ถ้าใครจะทำเหรียญหลวงตาหลวงตาดุ <laughs> ไม่มีชิ้นดีเลยล่ะ เพราะนั้นลูกศิษย์ลูกหาจากหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่กล้าที่จะไปขอท่านอีกเหมือนกัน แต่ว่าถึงพอเล่าแล้วกล่าวอีกก็คือ งานเจดีย์ของเฒ่าแก่สมัยร้อยเอ็ดท่านไปเข้าไปขอหลวงตา หลวงตาจะทำเท่าไหร่ทำประมาณหมื่นไม่พอหรอกไม่พอแจกนะ เขาก็เลยทำเป็นแสนนะแต่คราวนี้ก็ หลวงพ่อก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นที่ระลึกงานใหญ่ขององค์หลวงตา เราก็ควรจะทำของเป็นของที่ระลึกอีกเหมือนกันนั่นนะ เพราะนั้นคราวนี้จึงได้ มีการแจกนะลูกหลานนะแจกลูกหลานทุกคนคิดว่าน่าจะครบนะวันนี้นะ เมื่อทานอาหารไม่ต้องรีบนะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์อยู่แล้วนะ ใจเย็นๆแล้วก็ทานอาหาร ร่วมกันซะก่อนนะแต่ถึงยังไงอาหารก็มากนะลูกหลานนะ อาหารเข้าก้นบาตร ถ้าเป็นไปได้ก็แจกให้ทั่วถึงนะอาหาร พอเรามาทานอาหารร่วมกันแต่ถึงยังไงก็ตามนะลูกหลานทุกคนนะ การอยู่ด้วยกันต้อง มีมารยาท ต้องรักเมตตากันมันจึงจะถูกนะหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านให้รัก ให้เคารพให้รักให้เมตตากันนะลูกหลานนะ เหมือนพวกเราเกิดมา ลูกเป็นลูกศิษย์ลูกหา เป็นพุทธบริษัทเป็นพุทธบริษัทเป็นบริษัทของพุทธะนะ เราต้องเป็นผู้มีน้ำใจเป็นผู้มีเมตตา ต้องมองกัน ด้วยความรักเมตตา ยากจนเราก็รู้แล้วล่ะความยากจนนะ ถึงจะยากจนก็เถอะทุกคนก็มีปากมีท้องนะ คนจนก็มีปากมีท้องคนรวยก็มีปากมีท้อง ถึงยังไงก็ให้เลี้ยงกันให้อิ่ม มันจึงจะถูกมันจึงจะเป็นธรรมนะ ไม่ใช่ว่าคนผมเป็นคนจน จนเพราะอะไร คนจนเพราะอะไร ในหลักของพุทธศาสนาต้องมีที่ไปที่มานะ คนรวยก็ต้องมี ที่ไปที่มาเหมือนกัน คนมีสติปัญญาก็มีที่ไปที่มาเหมือนกันคนโง่ก็มีที่ไปที่มาเหมือนกัน คนเป็นบ้าเป็นบอหูหนวกตาบอดมีที่ไปที่มาทั้งหมดในหลักของพุทธศาสนานะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านกล่าวไว้หมดนะเพราะนั้นพวกเรา ถ้าว่าใครทุกข์จนเกิดมาพบในชาตินี้นะ ให้เป็นผู้ทำบุญ ถ้าเรายังขี้เกียจทำบุญอีกไม่อยากจะทำบุญมีแต่ความโลภอีกเกิดมาชนะจนอีกนะ แต่ถึงยังไงก็ตามถ้าว่าเราเกิดมาพ้นเอาเถอะข้าพเจ้าเกิดมาพบในชาตินี้จน เรามีน้ำใจเสียสละต่อผู้มีพระคุณสำหรับคนเฒ่าคนแก่ วัยวุฒิคุณวุฒิเราเป็นผู้เสียสละมีน้ำใจ นั่นแหละ แปลว่าเปิดประตูเปิดหนทางไปสู่ความร่ำรวยต่อไปในอนาคตนะ แต่ถ้าว่าเรามีแต่ความแข่งแย่งกันอยู่ตลอด ว่าเรายากจนมันไม่ได้นะลูกหลานเกิดมาพบหน้าชาติหน้าก็ยากจนอีกนะ เพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะ ต้องมีน้ำใจต้องเป็นผู้เสียสละ เห็นไหมหลวงพ่อเนี่ยเสียสละ ไปที่ไหนก็เอาศรัทธาญาติโยมนะลูกหลานนะ ช่วยกันนะ เห็นไหมหลวงพ่อ อาหารการบริโภคหลวงพ่อเป็นผู้เสียสละนะลูกหลานนะหลวงพ่อนึกในใจไว้เสมอนะ บางทีไปอยู่ด้วยกัน มีอะไรกันแบ่งเฉลี่ยเผื่อแผ่กันให้ทั่วถึงหมดที่นั่งอยู่ด้วยกันนะ ถึงจะมีอาหารคนละคำให้กินคนละคำให้ทั่วกัน มันจึงรักเมตตากันนะถ้าว่ากินแต่คนเดียวไม่ยอมแบ่งใครนั่นนะ ไปเข้ากับใครก็ไม่ได้ทีนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีการเฉลี่ยเผื่อแผ่นะ ที่ลูกหลานเห็นอาหารอยู่ข้างๆหลวงพ่อเนี่ย เต็มเฉลี่ยเผื่อแผ่อีกสักหน่อยนะลูกหลานมาหลวงพ่อเอา ดูนะเขานั่งประจำที่แล้วอาหารวงไหนที่มันน้อยขนลงไปนะเอาไปจ่ายแจกจุดนั้นล่ะ ให้ทั่วถึงกันนะ หลวงพ่อก็เอาฉันเพียงมื้อเดียวเพียงจานเดียวอิ่มก็พอแล้ว อาหารเก็บไว้อีกก็ไม่ได้นะลูกหลาน ภิกษุเก็บอาหาร ไว้ในฉันในวันพรุ่งนี้นะอาหารจำนวนนี้เก็บไว้ฉันในวันพรุ่งนี้ ศีลขาดไปข้อหนึ่งศีล227ของหลวงพ่อขาดไปแล้วข้อหนึ่ง คือพระวินัยผิดวินัยว่างั้น ไม่ให้เก็บสะสมอาหาร เพราะนั้นหลวงพ่อเก็บไว้ก็เก็บเพื่อลูกเพื่อหลานทั้งนั้นแหละไม่ได้เก็บเพื่อตัวเองนะ เปรียบเก็บเพื่อความทั่วถึงจะทำยังไงมันจึงจะทั่วถึง อย่างผู้เฒ่าคนผู้สูงวัยเข้าไปสู่อาหารไม่ถึงนั่งอยู่ประจำที่เอาส่งเข้าไปเนอะ ให้ทั่วถึงสำหรับผู้สูงวัย นี่หรือว่าเด็กอย่างนี้เป็นต้นนะหรือคนพิการอย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างนี้แหละสรุปแล้วก็คือให้พวกเรา เห็นไหมล่ะ เวลาเกิดศึกสงคราม แต่สรุปผู้พ่ายเนี่ยพวกเราอยากจะเป็นอย่างนั้นไหม พวกเรารักกันไว้ดีกว่าเมตตากันไว้ดีกว่า มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันไว้ดีกว่าคนเกิดมาในพื้นแผ่นดินไทย เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วย ข้าวน้ำโภชนาอาหาร เพราะฉะนั้นพวกเรา ต้องมีน้ำใจต่อกันสรุปแล้วก็คือหลักของพุทธศาสนา คนขยัน คนมีปัญญา ขยันและมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นนะลูกหลานถ้าตัวเองไม่มีทรัพย์ก็มองตนเองเราขยันเราขี้เกียจหรือเปล่านะ เราขี้เกียจหรือเปล่านะหรือเราโง่หรือเปล่านะเราจึงจะหาทรัพย์ไม่ได้นะ แต่หลักของพุทธศาสนาและพระพุทธเจ้าคนขยัน และคนมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ถึงจะไม่มีปัญญาให้ขยันไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะ ขยันเก็บหอมรอมริบในหลักของ ในหลวงร.9นะ เศรษฐกิจพอเพียงนะหลวงพ่อยังนำมาพูดมากล่าวให้กับลูกหลานอยู่เสมอๆว่า เศรษฐกิจพอเพียงของหลักพุทธศาสนาให้รู้จักหา ให้รู้จักเก็บ และก็ให้รู้จักใช้ หาก็ให้มันให้ขยันในการหาพอหามาแล้วเนี่ยก็เก็บรู้จักเก็บอีกเก็บหอมรอมริบไว้ และเวลาใช้ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์คิดซะก่อนยังค่อยใช้ ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วใช้ลุยชุยแฉกเข้ามือซ้ายออกมือขวาทะลุทะลวงไปหมด พอได้ของเก็บมาก็เหมือน ขยันตักน้ำ ขยันก็จริงอยู่คนขยัน แต่พอตักน้ำมาใส่กระป๋องก้นรั่วตุ่มก้นรั่วตักมาขยันตักมา แต่ว่าตุ่มก้นรั่วมันไหลออกไปหมด อันนี้ก็เหมือนกันนะ แต่คนขยันจึงขยันจริงยุขยันหาแต่ใจมันรั่วใจมันรั่วเก็บเงินไว้ไม่อยู่เก็บของไว้ไม่อยู่ พอเก็บมันออกหมด เห็นอะไรขวางหน้าใช้จ่ายไปหมด แล้วมันก็จะอยู่ได้ยังไงทรัพย์สมบัตินี่แหละ ในหลักของธรรมคำสอนที่ว่าให้รู้จักหาให้รู้จักเก็บให้รู้จักใช้นะ ถ้าอ้างเป็นพระบาลีก็มีอีกนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะอุทานสัมปทาน ถึงพร้อมด้วยความหมั่นความขยัน อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา เมื่อเสาะแสวงหาทรัพย์มาแล้วให้เก็บรักษาไว้ ใช้ในสิ่งที่จำเป็น กัลยาณมิตรตาให้คบเพื่อนเพื่อนฝูงที่เป็นคนดีอย่าไปคบคนเกเรอย่าไปคบคนขี้เหล้าอย่าไปคบคน เล่นการพนงการพนัน กัลยาณมิตรตาสัมมาชีวิตา เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบอย่าไปหลอกลวงอย่าไปปล้นอย่าไปคดอย่าไปโกงเขา อย่าไปขายยาบ้งยาม้ากัญชายาฝิ่นของที่ผิดกฎหมายอย่าไปทำสัมมาชีวิตาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ในหลักของพุทธศาสนา มันมีนะลูกหลานนะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้หมด อุฏฐานสัมปทา ความขยัน อารักขสัมปทาเมื่อรักษาเมื่อขยันแล้วให้เก็บรักษา เหมือนกับตุ่มไม่ก้นตุ่มไม่ก้นรั่วกระป๋องไม่รั่วอย่างนั้นแหละนะ มันขยันตักมามันก็อยู่ได้ใช่ไหม ถ้าตุ่มก้นรั่วก็ดีกระป๋องก้นรั่วตักมาขยันตักมาเทมาก็ไหลรั่วไปหมดเลย อันนี้มันก็ไม่อยู่เหมือนกันทรัพย์สมบัติเพราะนั้น พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธบริษัทเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่ถึงยังไงก็ตามการเสาะแสวงหาทรัพย์ก็จำเป็น แล้วก็การเสาะแสวงหาคุณงามความดีก็จำเป็นอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ ก่อนหลับก่อนนอนให้ไหว้พระสวดมนต์ประกอบคุณงามความดีให้เป็นคนดีพูดง่ายๆให้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้เพราะว่าชีวิตของเรา มันมีจุดจบนะลูกหลานนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลวงพ่อก็ไม่อยากจะพูดอยากจะกล่าวหรอก เหมือนกับเอาความตายมาขู่มา แนะนำมาบอกกล่าวให้กับพวกเราฟังแต่ว่าจำเป็นจะต้องพูดนะเพราะอะไร เพราะหลักของพุทธศาสนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่า ให้ระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอ ดูก่อนอานนท์ เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ ประมาณวันละ100 ครั้งพระเจ้าค่ะ อานนท์ตั้งอยู่ในความประมาท ควรระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ถ้าไม่หายใจไม่เข้าใช่ตายหายออกไปหายใจไม่ออกก็ตาย เพราะนั้นถ้าคนระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอจะเป็นผู้ไม่ประมาทนะสิ่งไหนควรจะทำสิ่งไหนควรจะคิดจง สิ่งไหนควรจะคิดสิ่งไหนควรจะทำสิ่งไหนควรจะพูดเขาจะทำสิ่งที่ดีนะ แล้วเขาจะไม่ทำสิ่งที่มันเลวหรือสิ่งที่มันไม่ดีนะการอยู่ด้วยกันกันนะคิดในทางที่ดีแล้วก็ทำในทางที่ดีพูดไปในทางที่ดี เมื่อคนมีเป็นดีทั้ง3อย่างแล้วอยู่ด้วยกันมากมายก็ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ถ้าว่าคิด ก็คิด เร็วทำก็ทำเร็วถ้าพูดก็พูดมาเร็ว อยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็มีแต่ความ ยุ่งเหยิงวุ่นวายจะหาความสงบสุขไม่ได้ฮะหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อได้มาพบมาเจอลูกหลาน ทั้งทีก็มาเล่ามากล่าวแนวความคิดให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังนะ แต่ถึงยังไงอย่าไปรีบนะวันนี้นะถึงยังไงทานอาหารเสร็จแล้ว แจกเหรียญกล้าหาญนะลูกหลานนะ <laughs> เอารับพรในทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิพ บุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพ
ภะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทิ อายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ
จัง
วุฒาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลารัตนตยานุภาเวนัง
รัตนตยเตยสา
โด คาโลคาพยาเวลาโสกสัตตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสโต ตายาสิทธิทนังลาปังโสทิภาคยังสุขังวลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังบุตติจยสวา ตาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตา ตามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตา ตามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตา ตามบาสังขานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต เจ้าหน้าที่นะโดยดูนะเจ้าหน้าที่นะ <laughs> มอบให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้ดูแลเนอะอาหารเนอะ กองทัพต้องไปด้วยท้องทุกคนมีท้องมีปากมีท้องต้องเฉลี่ยเผื่อแผ่ให้ทั่วถึงนะลูกหลานเนอะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา